สวัสดีครับวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว กันชนนะครับกันชนหลัง ของ ยี่ห้อ RC4 นะครับสำหรับใส่กับตัว Chevrolet ตัวนี้นะครับ Chevrolet Blazer ตัว พร้อมเล่นนะครับของตัว RC4 นี้นะครับอันนี้เป็นตัว ช่วงสั้นนะครับ ฐานล้อก็คือ287นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้กับ Chassis RC4 ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีรถแบบอื่นเนี่ย ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับอันนี้วัสดุของมันก็จะเป็นโลหะนะครับดูแล้วเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากเลยนะครับ ความยาวนะครับความยาวของตัวกันชนนะครับก็คือ220 มิลนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับด้านสูงนี้นะครับ 33.3 นะครับแล้วก็ความกว้างครับความกว้างก็คือตรงนี้เนี่ยที่จากข้างหลังเนี่ยมาหุ้มข้างๆนะฮะก็คือ 63.7 นะครับ อันนี้เป็นวัสดุก็คือเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมี ตัว ช่องไว้สำหรับใส่ตัวชุด ที่เป็นตัวลากเรือได้นะครับก็คือจะมีของ RC4 เนี่ยก็จะมีชุด ออปชั่นนะครับไว้สำหรับใส่ปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะไปลากเรือหรือลากเทรลเลอร์ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใส่ตัว Blazer ได้เลยนะครับ อันนี้ทำสีด้วยระบบ powder coat นะครับ powder coat แล้วก็น้ำหนักก็คือ204 กรัมนะครับ204 กรัมก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับแต่ว่า ความแข็งแรงขนาดนี้ปกป้องรถเราได้อย่าง 100% เลยครับผมดูจาก ขนาดเหล็กแล้วเนี่ยแล้วก็การ ยึดติดกับตัวแชสซีเนี่ยก็จะมีการใช้ตัวนี้เสียบนะครับเป็น เสียบไว้กับตัวอะแดปเตอร์ของ RC4 เนี่ยเขาจะมีขายนะครับ อะแดปเตอร์ก็จะมีขนาดตรงขนาดยกขึ้นยกลงอะไรมันมีหลายแบบนะครับก็ถ้าไปใส่กับรถรุ่นอื่นเนี่ยก็ลองดูนะครับว่า สามารถที่จะใส่กับรถรุ่นไหนได้บ้างนะครับก็ Blazer นะครับรหัสของมันก็คือ Z-S1958 นะครับ Bumper for TF2 Blazer นะครับ ผลิตภัณฑ์จาก RC4 นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็จัดได้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับ ของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ ถ้าจะสนใจสินค้าก็เข้าไปดูรายละเอียดในเว็บได้นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ ถ้าสนใจชิ้นไหนเนี่ยก็ไลน์มาถามก็ได้นะครับ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ